สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก บิ๊กตู่พับแผนเรือดำน้ำ เจอเหมืองอัครา อยู่ในช่วงขาลงจริงๆ ต้องบอกพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ซึ่งถือเป็นวิถีของทุกรัฐบาลที่อยู่ในช่วงขาลง ไม่ว่าประเด็นอะไร เก่าหรือใหม่ สามารถนำมาขยี้รัฐบาลได้หมด ย้อนกลับไปในช่วงปลายสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ที่ต้องเผชิญกับม็อบกปปส นอกจากประเด็นพรบนิรโทษกรรมฉบับสุดซอยแล้ว ยังเจอกรณีการใช้งบประมาณในโครงการรับจำนำข้าว ที่ก่อหนี้มหาศาล คล้ายคลึงกับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในช่วงนี้ ที่นับตั้งแต่เจอม็อบเยาวชน ไม่ว่าจะถูกขุดเรื่องอะไร กลายเป็นประเด็นร้อนแรงหมด เรียกว่าต้องยอมถอยมาแล้วหลายเรื่อง เริ่มตั้งแต่เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ที่รัฐบาลต้องยอมไฟเขียว ให้มีพรรคร่วมรัฐบาลแก้ไขรัฐธรรมนูญ เรื่อยมาถึงการตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ หรือ สสร ที่ยอมให้มีการแต่งตั้งขึ้นมาแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งยังไม่แน่ชัดว่าท้ายที่สุดจะมีหน้าตาและสัดส่วนเท่าไหร่ แต่การยอมเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ได้ทำให้กระแสคัดค้านรัฐบาลพลเอกประยุทธ์น้อยลงแต่อย่างใด เพราะในจังหวะเดียวกันมีเรื่องการพิจารณางบประมาณจัดซื้อเรือดำน้ำลำที่สองและสามของคณะอนุกรรมาธิการคุรุภัณฑ์ที่ดินสิ่งก่อสร้างและรัฐวิสาหกิจสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรการพิจารณางบประมาณจัดซื้อเรือดำน้ำถือเป็นกำหนดการเดิมที่มีอยู่แล้วมันจึงเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดรัฐบาลและกองทัพเพราะแต่เดิมเรื่องการจัดซื้อเรือดำน้ำถือเป็นประเด็นที่ฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลโจมตีมาตลอดเพราะมาอยู่ในช่วงนี้จึงยิ่งทำให้ประเด็นนี้ร้อนแรงกว่าเดิมและโดยเฉพาะสถานการณ์เศรษฐกิจในประเทศไม่ดี แม้รัฐบาลและกองทัพเรือจะพยายามชี้แจงความจำเป็นรวมถึงอธิบายว่าเป็นการจัดซื้อต่อเนื่องจากลำแรกไม่ได้เพิ่งจะตั้งงบประมาณแต่เมื่อประชาชนในประเทศยังตกระกำลำบากการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ในช่วงนี้จึงสวนกระแสความรู้สึกประชาชน ที่สุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจึงสั่งถอยโดยการเจรจากับทางการจีนเพื่อชะลอการจัดซื้อไปอีกหนึ่งปี มันไม่ใช่การพับแผน แต่เป็นการชะลอเพื่อลดกระแสร้อนของสังคม แต่อย่างไรก็ตาม การถอยก้าวที่สองนับจากประเด็นเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญ มาถึงเรื่องเรือดำน้ำ ดูจะไม่ทำให้สถานการณ์ร้อนของรัฐบาลลดลง เพราะมีประเด็นเรื่องข้อพิพาท จากกรณีปิดกิจการเหมืองแร่ทองคำ ของทางบริษัทอัครารีซอสเสจจำกัด ของพลเอกประยุทธ์ เข้ามาต่อเรียบร้อยโดยมีการเปิดงบประมาณค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ ระงับข้อพิพาทระหว่างราชอาณาจักรไทย กับบริษัท Kingsgate จากประเทศออสเตรเลีย ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของอัครา ที่พบว่าในปี หกสอง มีการใช้งบไป หกสิบ ล้านบาท ปี หกสาม มีการใช้งบไป สองร้อยสิบแปด ล้านบาท และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กำลังตั้งงบประมาณสำหรับเรื่องนี้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท รวมแล้วเกิน สามร้อย ล้านบาท ประเด็นนี้มีการไปขุดคำพูดของพลเอกประยุทธ์ในอดีตที่ระบุว่าจะรับผิดชอบเองมาทวงถาม พร้อมคัดค้านว่าห้ามใช้ภาษีประชาชนไปชดใช้ ซึ่งเรื่องเหมืองทองอัคราแตกต่างจากการแก้ไขรัฐธรรมนูญและเรื่องเรือดำน้ำ เพราะเป็นคดีความไม่มีช่องให้ถอย นอกเสียจากการชนะคดีที่ยังต้องใช้ระยะเวลาที่นานพอสมควร แต่ที่แน่ๆมันกลายเป็นหนึ่งในบาดแผลที่ฝ่ายค้านหยิบยกมาให้เห็นถึงความผิดพลาดในการบริหารราชการแผ่นดินของพลเอกประยุทธ์ เป็นเผือกร้อนเที่ยวล่าสุดที่ต้องจับตาดูว่ารัฐบาลจะดีดตัวเองออกจากอุณหภูมิร้อนอย่างไร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ